การฝึกกองทัพเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในภารกิจการยิงอาวุธทางยุทธวิธี ยิงเป้าอากาศยานและเป้าพื้นน้ำ โดยหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน และหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ปฏิบัติการร่วมกับเครื่องบินรบกริปเพนของกองทัพอากาศ ใช้สนามฝึกที่อุทยานแห่งชาติเขาลำปี หาดท้ายเหมือง จังหวัดพังงา สถานการณ์สมมุติครั้งนี้อยู่ภายใต้แผนศรีวิชัยสองของกองทัพเรือ กับแผนเฉลิมอากาศของกองทัพอากาศ เป็นการเตรียมความพร้อมระดับเหล่าทัพ สนับสนุนแผนป้องกันประเทศของกองทัพไทย ซึ่งเป็นไปตามยุทธศาสตร์ในการดูแลรักษาประโยชน์ของชาติทางทะเล ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามันและอ่าวไทย ปฏิบัติการครั้งนี้ใช้เวลา สามสิบสอง นาที เริ่มต้นด้วยกำลังทางเรือร้องขอการสนับสนุนกำลังทางอากาศ โดยเครื่องบินกริปเพนบินออกไปทางทะเล แล้วแจ้งว่าพบเรือผิวน้ำข้าศึกสองลำ ที่ระยะ แปด กิโลเมตร และ สามสิบ กิโลเมตร วิ่งเข้าหาที่หมายสำคัญ จากนั้นหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง เริ่มยิงปืนใหญ่กลางกระสุนวิถีโค้งแบบลากจูง ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ส่วนหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ใช้ปืนใหญ่กลางกระสุนวิถีโค้งอัตราจร ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร หรือ เอ ที เอ็ม จี โดยใช้กระสุนเบสบีดและคาโก้ สำหรับ เอ ที เอ็ม จี เมื่อยิงกระสุนออกไปแล้ว สามารถถอนกำลังได้ทันที เพื่อป้องกันข้าศึกจับพิกัดได้ ถือว่าเป็นปืนใหญ่ที่ทันสมัยที่สุดของทหารเรือ เข้าประจำการไม่นานมานี้โดยศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธกระทรวงกลาโหม ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีเอลบิทจากอิสราเอล และที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้คือปืนต่อสู้อากาศยานนะคะ ที่กำลังระดมยิงเครื่องบินที่เข้ามาที่บนฝั่งแห่งนี้ล่ะค่ะ เพื่อไม่ให้การยกพลขึ้นบกทำได้สำเร็จค่ะ ระหว่างที่ เอ ที เอ็ม จี เคลื่อนย้ายกำลัง ปืนต่อสู้อากาศยานหรือปตอ ขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ได้ระดมยิงหลายร้อยนัดต่อเป้าหมายที่เป็นอากาศยาน ปฏิบัติการครั้งนี้เรียกได้ว่าสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งหาดเลยทีเดียว หลังจบการฝึกผู้บัญชาการทหารสูงสุดถึงกับเอ่ยปากชมว่าการฝึกครบถ้วน เห็นได้จากการประสานงานและส่งต่อข้อมูลระหว่างกองทัพเรือและกองทัพอากาศที่สอดรับกันดีในการป้องกันอธิปไตยทั้งน่านฟ้าและน่านน้ำ ความพร้อมกำลังพล ขีดความสามารถของยุทโธปกรณ์
เป็นการฝึกที่ ครบถ้วน ในแต่ละรูปแบบกำลังพลก็จะได้รับประโยชน์นะครับเพราะกำลังพลทางทหาร มีการหมุนเวียนกันไปเรื่อยมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่จึงมีความจำเป็นนะครับซึ่งต้องทำการฝึก ในแต่ละปีนะครับในการฝึกในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการประสานงานที่สอดคล้อง นะครับส่วนในรายละเอียดของการปฏิบัติหน่วยเขาก็จะไปดูแก้ไขเพิ่มเติม นะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์
สำหรับปืนต่อสู้อากาศยาน สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ที่รับมาจากสาธารณรัฐประชาชนจีน ปัจจุบันมีอายุมากกว่า สามสิบ ปีแล้ว แต่ทางหน่วยก็ยืนยันว่ายังสามารถใช้การได้ดี ไม่มีปัญหา ขอให้มั่นใจในกองทัพเรือ ทั้งเรื่องการป้องกันประเทศและความมั่นคงทางทะเล ณรงค์กรสุบงกฎและปิยพัฒน์ฤกษ์อาสาถ่ายภาพ อัญชลีอริยกิจเจริญ รายงาน